เร็วรับคารวะจาก pangchom ก่อนเร็วไหนให้โอว่าลูกน้องก่อนเร็วให้โอว่าลูกน้องก่อน
ยิงทนงองอาจในวิถี
แล้วสภาอยู่ไหนประเด็น
ตามไปนะแถว
ไก่มาก
ไก่ปะ
ไก่มะละการฮอสมัดยอ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน เจ็ดปีแล้วไม่ออกสักที
เจ๊เจ๊
ไม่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 พูดถึงพี่อะเรียนไม่จบสักทีอุ้ยมิเกลเหรอ
ใช่มิเกล
เดี๋ยวผม
คอไลชอบอ่ะมิเกลมีแฟนยัง
อะไรนะ
คอไลจีบมิเกลดิคอไล
คือไทยอ่ะ
คอสุดท้ายเราไปเลิกจีบแล้ว
เสียงเสียง auto-tune จัด
เร็วๆอย่าบูลลี่เสียงน้องเร็วไป
ขอจีบหน่อยฮะขอจีบหน่อย
จีบแบบนี้ไม่ได้
ต้องขอจีบแบบไหนฮะ
ก็จีบไม่ได้นะ
แล้วต้องจีบยังไงบ้างครับ
ก็พี่โดนบอลท้าปลาอ่ะพี่ไม่ได้มีใจจริงๆซะหน่อยพี่จะมาบอกว่าจะ
แล้วผมขอจีบได้ไหมครับ
เด็กยังรู้เลยเอ้ยนี่ใครเนี่ยฮะใครเนี่ย
พี่ ก็เหมือนกัน
ผมม้านี่ใครใครวะจำชื่อไม่ได้นี่
บิงซูไง
อ๋อบิงซูเหรอโอเคคอไลแบบบอกว่าอยากมาจีบมิเกล
ไม่ได้
ทำไม
หลานหนู
เอายกให้หน่อยไม่ได้หรือไง
ไม่เขามีเงินในบัญชีเท่าไหร่เอางี้ดีกว่า
โอ้ทุกอย่างนี่มันอยู่ด้วยเงินเหรอวะทุกอย่างมันอยู่ด้วยเงินเหรอมันไม่ได้อยู่ด้วยใจเหรอ
มีอยู่สิบครับ
สิบอะไรคะ
สิบบาท
โอเค
เร็วคอไล
หนูกินเยอะ
พี่เลี้ยงตัวเองเถอะนะ ไม่เป็นไร
อยู่กับหนูอยู่ด้วยตูด
เลี้ยงตัวเองได้
แดงจีบมิเกลเหรอแดงโชว์ไปหนึ่ง step สีแดงหน่อยเวลาจีบสาวเนี่ยจีบ
เขานางฟ้าผมมาวัดพี่ฟังผมนะถึงผมจะเป็นหมาวัดแต่ผมเป็นหมาวัดที่ซื่อสัตย์
เขาถามว่ามีเงินในบัญชีเท่าไหร่ถ้าจะไปจีบเขาอะ
อะไรนะผมมีห้าสิบ
พี่มีของจะให้
ป้ามีหนูให้ตุ๊กตาหมูด้วย
เร็วคอไลไปยืนให้เขาถ่ายรูปเร็วบิงซูเอ้ยบิงซูถ่ายดิอยากเห็นคอไลโดนตีเร็ว
เดี๋ยวก็โดนมาหาเรื่องอีกหรอก
ๆก็บอกว่ารักหลานน่ะรักหลานไม่เหมือนแดงหรอกแดงจะจีบอย่างเดียวเลยอะ
โอ้โหร้องไห้จีบได้อยู่เป็นโสดครับ
น้องเป็นโสดวันนั้นได้ดูกับสาวหนูเลย
คนไหนชื่ออะไรพูดไปสิลูกพูดอีกชื่ออะไรที่อยู่อะ
ชื่อนันนี่
อ้าวเสียงคนละหรอ
ใครนะชื่ออะไรนะ
นันนี่
นันนี่ไหน
ชื่ออีกแล้ว
แล้วเปตีขึ้นไปยังเนี่ยแดง
เนี่ยรอรอเที่ยงคืนเดี๋ยวขึ้นเจ
เปตีขึ้นไปยัง
อัน
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ขึ้นวันนี้ใช่ไหม
แล้วพี่ก็เอา
แล้วพี่ขึ้นหลังเที่ยงคืนใช่ปะ
ใช่เนี่ย
โอเค
ห้า
คอไลมัน
สี่หมื่นอะ
ชอบจริง
พี่น่ะบานทับ
พี่ไปเช็คหรือยัง
ๆใช่ก็เขาบอกให้พี่ขับรถมาสภา
พี่รู้จักหนูได้ไง
โอ้ยเจอกันบ่อยแล้วแม้คอไลกับมิเกลอะ
แต่หนูไม่รู้จักพี่เขาเลยนะ
มิเกลลูกใครอะ
อ๋อ
ป๊าป๊าเตีย
ไอ้นี่เดี๋ยว
แม่
แม่โทนี่
มีผู้หญิงชื่อโทนี่ด้วยเหรอวะ
แม่หนูเป็นผู้ชาย
แล้วพ่ออะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่
พ่อก็เป็นผู้ชาย
โอ้รถเนาะโอ๊ย
เจ๊ ผมทำไมครับ
อิวไปไหนอะอิวไปไหนอะ
อยู่ข้างหน้านั่นแหละ
ไหนทำไมอิวไม่มาอิวไม่รักกูแล้วหรอ
ใช่เขาบอกว่าจะเจ๊ค้างให้ฟัง
หน่อยบิงซู
จ้าจ๋า
แล้วเวลาสมมติว่าขึ้นแก๊งต้องบอกใครอะ
ก็บอกเนี่ยบอกสภาได้ทุกคนเลยเขาก็รับขึ้นได้หมดเลย
แล้วมึงอะ
หนูก็รับได้
ไม่เอาดีกว่าไม่เล่ากับมึงแหละ
เรียบร้อย
เอ้าอะไรของเจ๊เนี่ยเลือกเหรอเดี๋ยวนี้คือเลือกใช่ป่ะ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
สามนาที
ทำไมจมขนาดนั้นทำไมจมวะคอไลน์นั่งได้ไงอะทำไมกูจมอะ
ซิดซิดหนึ่งซิดหนึ่งปีนขึ้นมาก่อนเดปีนขึ้นมาก่อน
ได้โดนเอลนัวอยู่
ช่างแม่งไม่คุย
จังหวะกูจ่ายเช่าขึ้นรถพอดี
แล้วผมอ่ะ
ถ้างั้นเขาว่าเงินเงินเงินเท่าเดิม
ต่อย
ต่อย
ใช่ครับ
อันนี้พี่โทรได้
อะไรนะ
พี่โทรได้
ทอลายอีกแล้ว
พี่ชื่อทอลายใช่ไหมล่ะ
ทอลายก็ได้ นี่ เอามาให้
แต่หนูไม่มีที่เก็บแล้วว่าดิ
ในกระเป๋าไง มันเต็มได้ไง
เพราะว่าหนูเก็บของ
นี่เอามาให้ มันละหลุมไหม
เดี๋ยวน้องก็ลอยหรอก
ไม่มีเสียงคอไลน์มีเสียงว่าคอไลน์แล้วทำเสียงไง
บุ้ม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 
นี่หนูต้องรีบไปแล้วพ่อหนูเรียก
โอ้โหพ่อเรียกไวอะวะ
เจ๊
จ๋า
คนที่ยี่สิบใช้ยี่สิบแก๊งคอย
กระเป๋านะครับเปล่าเดี๋ยวมาให้กระเป๋าเลยครับ
ดีนะเที่ยงคืนพอดี
อ้าวแล้วมันต้องไม่กี่เที่ยงคืนอ่ะ
อันมันได้แค่วันละคนค่ะกรณีขึ้นแก๊งเจ๊กระเป๋าอะไร
จะให้ตังค์กูเหรอเราแกล้งให้ตังค์กูด้วยสิ
ได้แต่หนูแอบแกล้งให้ก็ได้
แกล้งแกล้งเนาะ
สองพันเอ้ยไม่ใช่สองร้อยดิแป๊บนึงนะ
ล่าสุด ให้กูมาสองพันเหรียญแม่งออกไปแหละ
สองร้อยเหรียญเจ้แล้วก็แก๊งแก๊งการ์ดนะคะหนึ่งชิ้นแล้วหนูก็ให้ตังเจ้ไปอะ
แดงเรามายืนทำสัญญากันก่อนสิแดงจะเป็นหัวหน้าแก๊ง pangchom แล้วนะพี่บอกแล้วว่าพี่จะไปเปิดนมให้ดูก็ไม่ยอม
โอ้โหใจเย็น
เร็วรับคารวะจาก pangchom ก่อนเร็วไหนให้โอว่าลูกน้องก่อนเร็วให้โอว่าลูกน้องก่อน
ยิงนะทงองอาจในวิถีแบกศักดิ์ศรีค้ำคอเดินสุดสายไม่ยอมงออ่อนข้อถูกไอ้ควายเมื่อความตายมาเยือนเพื่อนไม่มี
เร็วเนี่ยรับการเคารพจากลูกน้องก่อนเร็วเดี๋ยว
คนเยอะไหมเขา
ไม่ทันแล้ว
อาเจ๊กิฟเหรียญไหมผมตอนนี้เหรียญมีสองร้อยใช่ไหม
ใช่
กิฟให้ผมร้อยเก้าเก้ากระเป๋ายี่สิบสี่ครับ
ร้อยเก้าเก้าเจอได้ของตังค์เลย
คือเหรียญน่ะพี่ห้ามทำหายนะห้ามเอาไปขายแต่ถ้าสมมติพี่โดนอุ้ม
ต้องเก็บไว้ในตัวหนึ่งชิ้น
ใช่ใช่ห้ามเอาเข้าตู้ด้วยพี่ต้องเก็บไว้ติดตัวไว้ตลอด
จะไปแล้วเหรอ
กับกัน
ขอบคุณมากนะแดง
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวจะเอามาคืน
ครับพี่เดี๋ยวครับสภาออกมาครับ
บิงซูไว้เจอกันไว้จับนมกันทีนึงสองทีอ้าวอีอาอืออาอือเจอกันเด้อเจอกันเด้อและ pangchom ก็ได้อยู่กากีนังแล้วค่ะแบบเต็มตัวใช่คือกากีนังคนที่ยี่สิบขอบคุณนะคะน้องก๊อตแมวและแดงขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ